สวัสดีค่ะนักศึกษาคะวันนี้เราจะต่อปทโสธนวาระ ของปัณณัตติวาระสัจจยมกกันนะคะ คราวที่แล้วเราพูดกันเรื่องทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะไปแล้วนะคะ คราวนี้จะเป็นเรื่องของนิโรธสัจจะค่ะ ถ้าหากว่าเรารู้ว่าทุกขสัจจะ แยกไปต่างหากหนึ่งสัจจะ สัจจะที่เหลืออีกสาม จะเป็นรหัสหนึ่งต่อสามนะคะ ก็จะง่ายแล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะล้อตามสมุทัยสัจจะ เพราะว่าทุกขสัจจะนะคะ องค์ธรรมเขาเยอะก็เป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ แต่สมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะ กับมรรคสัจจะ องค์ธรรมเขาน้อยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ หัวหน้าของสมุทัยสัจจะคือสมุทโย หัวหน้าของนิโรธสัจจะนะคะ คือนิโรโธ หัวหน้าของมรรคสัจจะก็ต้องเป็นมรรคโค ล้อตามกัน แบบสมุทัยสัจจะเลยค่ะ ซึ่งยังคงจำแพทเทิร์นเดิมอยู่นะคะว่าคุมให้ได้นะคะ รหัสหนึ่งต่อสามนะคะหนึ่งต่อสามก็คือทุกขสัจจะแยกต่างหาก สัจจะที่เหลืออีกสามจะตอบเหมือนกัน ถ้าอนุโลม อนุโลมนัย อนุโลมปุจฉานะคะ ทุกขสัจจะจะตอบว่าอมันตา สัจจะที่เหลืออีกสามจะเป็นโดยตรง ปฏิโลมปุจฉาค่ะ รหัสหนึ่งต่อสามนะคะ แต่ทุกขสัจจะเป็นโดยตรง แล้วก็สัจจะที่เหลือเป็นอามันตา จะเห็นว่า ลักษณะการตอบจะไขว้กัน ซึ่งเราพูดกันบ่อยแล้วนะคะ สำคัญที่องค์ธรรมแล้วค่ะตอนนี้ เนื่องจากว่าแพทเทิร์นในการตอบนักศึกษาก็เดาทางถูกแล้ว แล้วก็การแต่งวิภังคบาลีนะคะ ก็จะเริ่มชินแล้วก็คุ้นนะคะ เดาออก แต่ องค์ธรรมยากค่ะ องค์ธรรมยากขึ้น แต่เราก็มีวิธีที่จะคุมนะคะ เช่น ถ้าสมุทโยที่เป็นหัวหน้าของสมุทัยสัจจะนะคะ สมุทโยก็จะมี A กับ B ถ้า B คือสมุทัยสัจจะ A เราต้องแต่งบาลีให้เขา ซึ่งองค์ธรรมของเขานะคะ เป็นสมุทัยสามัญ มีรหัสคุมเอาไว้นะคะ ไม่ให้หลุดคือ เก้า สิบสอง สิบเจ็ด ทีนี้ในนิโรธสัจจะก็เช่นกันค่ะ นิโรธสัจจะนะคะ เป็นลูกน้องของนิโรโธแน่นอนเลยค่ะ ลองดูนะคะ เนื่องจากนิโรธสัจจะองค์ธรรมก็คือนิพพาน มีนิดเดียวนะคะ ทีนี้นิโรโธที่เป็นหัวหน้าของนิโรธสัจจะนะคะ องค์ธรรมเขาเยอะ เรามาดูองค์ธรรมของนิโรโธกันก่อนค่ะ นิโรโธนะคะ ความดับทุกข์ ซึ่งเราจะรู้ว่านิพพานคือความดับทุกข์ใช่ไหมคะ แต่การชำระบทของมหาโธเนี่ยค่ะ จะละเอียดขึ้นว่านิโรธนะคะ นิโรโธ ความดับทุกข์ เขาจะมีอยู่ห้าอย่าง ห้าแบบนะคะ จะมีตทังคนิโรธ ตทังคนิโรธนะคะ ก็คือเอ่อเป็นการดับทุกข์แบบชั่วคราวนะคะ วิคัมพนะนิโรธก็คือดับแบบข่มเอาไว้ สมุจเฉทนิโรธก็คือ เอ่อแบบสมุจเฉทคือตัดเกลี้ยงนะคะ แล้วก็ปฏิปัสสัทธินิโรธก็คือสงบระงับ มีอีกนะคะ ชื่อไม่ค่อยคุ้นสำหรับบางคนนะคะ นิสรณนิโรธ เราเคยได้ยินสำนักปฏิบัติธรรมนะคะ วัดนิสรณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้เลยนะคะว่านิสรณนิโรธเนี่ยค่ะ เป็นความสงบอย่างยั่งยืน ซึ่งในที่นี้นะคะ เป็นความสงบ ที่เราเรียกคุ้นเคยนะคะว่าเป็นนิโรธสัจจังนะคะ เป็นความ ดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงนะคะ อย่างยั่งยืนนะคะ นิสรณนิโรธนะคะ ซึ่งองค์ธรรมก็คือนิพพาน มาดูนะคะว่านิโรธคือความดับทุกข์มีห้าอย่าง การประหารนะคะ ประหารอะไรบ้างนะคะ การที่จะได้ตทังคนิโรธก็ต้องมีการประหารกิเลสนะคะ ด้วยกามกุศล ถ้าหากจะได้วิคัมพนะนิโรธนะคะ ข่มเอาไว้ เขาบอกว่าเป็นการประหาร นิวรณ์ เราจะใช้คำว่านิวรณ์แทนกิเลสนะคะ สำหรับคนที่ทำฌานนะคะ เนื่องจากว่าวิคัมพนะนิโรธเนี่ยค่ะ เป็นการประหารด้วยมหคตกุศล มหคตกุศลก็คือรูปกุศลอรูปกุศลนะคะ ก็เป็นการข่มนิวรณ์ไว้นะคะ ส่วนสมุจเฉทนิโรธเนี่ยค่ะ เป็นการประหารกิเลส แบบเด็ดขาดด้วยมรรค ส่วนปฏิปัสสธินิโรธนะคะ เป็นการประหารกิเลส สงบระงับด้วยผล แล้วก็ดูนะคะว่า นิโรธสัจจัง หรือที่เรียกว่านิสรณนิโรธนะคะ ก็คือเป็นนิพพาน นิพพานก็คือเป็นความดับทุกข์อย่างยั่งยืน เราก็มาดูนะคะว่านิโรธห้าอย่าง เมื่อรู้ว่าในนั้นมีนิโรธสัจจังซ่อนอยู่ ก็คือตัวนิสรณนิโรธ องค์ธรรมคือนิพพานเนี่ยค่ะ เป็นองค์ธรรมของนิโรธสัจจะ นิโรธมีห้า ดึงมาหนึ่ง เป็นองค์ธรรมของนิโรธสัจจังแล้วนะคะ เนื่องจากนิโรโธเรารู้อยู่ในใจแล้วนะคะ เนื่องจากเรารู้จักตะกี้ ว่ามีห้า ถูกดึงมาหนึ่ง นิโรธที่เหลือนะคะ จะมีเหลืออยู่สี่ก็คือตทังคนิโรธ วิคัมพนนิโรธ สมุจเฉทนิโรธ และปฏิปัสสัทธินิโรธ เราจะมีตัวย่อนะคะ กำกับเหมือนกับสมุทัยสามัญที่มีรหัส เก้า สิบสอง สิบเจ็ด ส่วนนิโรธสามัญนะคะ ก็คือ นิโรธที่เหลืออีกสี่ มีคำกำกับไม่ให้หลุดว่าเต่าวิ่งสเปะสปะนะคะ จะได้สี่นะคะ เต่าวิ่งสเปะสปะ แล้วยังต้องเพิ่มอีกหนึ่งพิเศษนะคะ คือขณะนิโรธค่ะ ถือว่าเป็นนิโรธสามัญเหมือนกัน ซึ่งขณะนิโรธคือภังคขณะของจิตเจตสิก ภังคขณะคือขาดับนะคะ ถ้าการดับของจิตแต่ละดวงเราก็ถือว่าเป็นนิโรธเหมือนกัน เรียกว่าขณะนิโรธ จากนิโรธสามัญที่เรารู้ว่าดึงมาจากนิโรธสี่ เพิ่มอีกหนึ่ง เฉพาะกิจว่าเป็นขณะนิโรธ ด้วยการใช้รหัสกำกับว่าเต่าวิ่งสเปะสปะขณะนิโรธ รวมแล้วนิโรธสามัญมีห้า ต้องเก็บให้ครบนะคะ จะยากตรงที่ว่านักศึกษาจะต้องเก็บ องค์ธรรมให้เป๊ะ ด้วยการจำสำนวนให้เป๊ะว่า นิโรธสามัญมี ใช้คำว่ามีนะคะ แต่ทางคนิโรธคือความไม่มีภาวะแห่งกิเลสที่ได้ถูกประหารด้วยกามกุศล วิคัมพนะนิโรธคือความไม่มีภาวะแห่งนิวรณ์ที่ได้ถูกประหารด้วยมหคตกุศล สมุจเฉทนิโรธคือความไม่มีภาวะแห่งกิเลสที่ได้ถูกประหารด้วยมรรค ปฏิปัสสธินิโรธคือความไม่มีภาวะแห่งกิเลสที่ได้ถูกประหารด้วยผล ขณะนิโรธคือภังคขณะของจิตเจตสิก ก็คือยากตรงองค์ธรรม นักศึกษาเก็บให้ครบนะคะ เก็บนิโรธนะคะ ให้ครบ ห้าตัวคือต่อวิ่งสเปะสปะขณะนิโรธ แล้วต้องดูว่ามีคำบรรยายให้ครบหมดเลยนะคะ ว่าถูกประหารด้วยอะไร นอกจากขณะนิโรธคือภังคขณะของจิตเจตสิก เราก็จะเห็นแล้วว่า นิโรโทนะคะ มีองค์ธรรมคือ A กับ B นะคะ A มีองค์ธรรมเยอะมาก เราก็ไม่รู้จะแต่งบาลีเขายังไง แต่ B เป็นนิโรธสัจจัง องค์ธรรมคือนิพพานจะง่าย เราก็เลยใช้ว่านิโรธที่ว่ามีทั้งหมดห้าอย่างและขณะนิโรธเนี่ยค่ะ ถูกดึงมาเป็นนิโรธสัจจะหนึ่งแล้ว ก็เลยบอกว่านิโรธสัจจะที่เหลือค่ะ ใช้คำเว้นเอานะคะว่านิโรธสัจจังทเปตวา อวเสโสนิโรโทนะคะ ยกเว้นนิโรธสัจจะเสียแล้ว นิโรธที่เหลือนอกนั้นค่ะ ได้ต่อวิ่งสเปะสปะขณะนิโรธนะคะ ได้ห้าตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูกันค่ะว่า ถ้าอนุโลมนัยต้องรู้จักการตั้งคำถามแล้วนะคะ ให้แม่นแล้วตอนนี้ค่ะว่า อนุโลมปุจฉาในอนุโลมนัยตั้งว่านิโรโท นิโรธสัจจันติ ธรรมที่ชื่อว่านิโรธ ชื่อว่านิโรธสัจจะใช่ไหม ปฏิโลมปุจฉา นิโรธสัจจัง นิโรโทติ ธรรมที่ชื่อว่านิโรธสัจจะ ชื่อว่านิโรธใช่ไหม เราก็เอาอนุโลมนัยมาคิดกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปอยู่ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับปัจจนิกนัยค่ะว่า นิโรโทจะมีองค์ธรรมคือ A กับ B ถามว่า นิโรธนะคะธรรมที่ชื่อว่านิโรธ ชื่อว่านิโรธสัจจะใช่ไหม ก็มาดูกันค่ะ นิโรธมีนิโรธสามัญกับนิโรธสัจจะ นิโรธสามัญนะคะ ชื่อว่านิโรธ นิโรธสัจจะก็ชื่อว่านิโรธ ทั้งสองคนนี้ A กับ B ต่างก็ชื่อว่านิโรธ ทั้ง A และ B ชื่อว่านิโรธสัจจะหรือเปล่านะคะ B ชื่อว่านิโรธสัจจะ ส่วน A ไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะ เราก็จะได้ว่าวิสัชนามีทั้งโดยตรงนะ พูดผิดนะคะ มีทั้งโดยตรงก็คือมีองค์ธรรมบทเดียวและสองบทนะคะ บทเดียวเราก็จะได้วิภังคบาลีที่แต่งเอาไว้แล้วนะคะ A A ก็คือนิโรธสัจจังทเปตวาอวเสโสนิโรโท เขาลงท้ายด้วยนิโรโทใช่ไหมคะ แล้วมาตอบรับ ด้วยนิโรโทจากสันนิษฐาน ปฏิเสธนะคะ ด้วยการเติมนะ ในสังสยะ นะนิโรธสัจจัง เนื่องจากว่า A เขาลงท้ายด้วยนิโรโท พอมาเจอนิโรโทในสันนิษฐาน ต้องตัดออกหนึ่งคำนะคะ มันซ้ำ ก็กลายเป็นนิโรธสัจจังทเปตวาอวเสโสนิโรโท นะนิโรธสัจจัง ทุกครั้งจะเป็นแบบนี้ ถ้าหากเขาซ้ำกัน ตัดทิ้งหนึ่งคำค่ะ ส่วน B นะคะ คือนิโรธสัจจังนะคะ B นิโรธสัจจัง ตอบรับนะคะ นิโรโท เจวะ นิโรธสัจจันจะ ใช้เจวะจะนะคะ ตอบรับทั้งคู่ค่ะ ยกเว้น นิโรธสัจจะเสียแล้ว ธรรมที่เหลือนอกนั้นชื่อว่านิโรธแต่ไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะ นิโรธสัจจะชื่อว่านิโรธก็ใช่ ชื่อว่านิโรธสัจจะก็ใช่ ในอนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ นิโรธสามัญมีตทังคนิโรธคือความไม่มีภาวะแห่งกิเลสที่ได้ถูกประหารด้วยกามกุศล วิคัมพนนิโรธคือความไม่มีภาวะแห่งนิวรณ์ที่ได้ถูกประหารด้วยมหคตกุศล สมุจเฉทนิโรธคือความไม่มีภาวะแห่งกิเลสที่ได้ถูกประหารด้วยมรรค ปฏิปัสสธินิโรธคือความไม่มีภาวะแห่งกิเลสที่ได้ถูกประหารด้วยผล และองค์ธรรมสองบทนะคะ และนิโรธสัจจะคือนิพพาน องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น มาดูปฏิโลมปุจฉากันค่ะ นิโรธสัจจังนิโรโทติ ธรรมที่ชื่อว่านิโรธสัจจะชื่อว่านิโรธใช่ไหม ธรรมที่ชื่อว่านิโรธสัจจะคือ B นะคะ เขาชื่อว่านิโรธค่ะ เพราะว่าเป็นองค์ธรรมสองบท ตอบว่า อามันตา ใช่ ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ นิโรธสัจจะคือนิพพาน เห็นไหมคะ ตรงตามแพทเทิร์นเลยค่ะ ถ้าอนุโลมปุจฉา สมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะ มรรคสัจจะนะคะ อนุโลมอนุโลมปุจฉาในอนุโลมนัยจะตอบโดยตรงทั้งสาม ส่วนปฏิโลมปุจฉานะคะ จะเป็นอามันตาทั้งสามสัจจะเลยค่ะ ทีนี้มาถึงปัจจนิก ซึ่งข้อสอบมักจะออกปัจจนิกนะคะ ปัจจนิกมีข้อระวังค่ะว่า ให้ระวังวิสัชนาของปัจจนิกในองค์ธรรมสองบทต้องตอบย้อนสอน ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่ชิน แต่บางคนก็อาจจะเริ่มเริ่มเก่งขึ้นแล้วนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะ ถ้าปัจจนิกค่ะ อนุโลมปุจฉานะคะ ถามว่าณนิโรโทณนิโรธสัจจันติ ธรรมที่ไม่ชื่อไม่ชื่อว่านิโรธไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะใช่ไหม เขาจะมีพาดพิงถึงณนิโรโท นิโรโทมี A กับ B ก็พาดพิงถึงว่าแล้วถ้าไม่ใช่นิโรธล่ะ ไม่ใช่ทั้ง A และ B ล่ะ เราก็ต้องมาหาค่ะ ณนิโรโททางขวามือนี่นะคะ เป็น C ค่ะ ซึ่งทุกครั้งนะคะ ตรงตรงฝั่ง C เราจะมีแพทเทิร์นในองค์ธรรมเหมือนกันคือสีม่วงๆอย่างนี้ค่ะ คือสัจจะทั้งสาม สัจจะวิมุตติคือมรรคจิตตุบาทที่เหลือ ยี่สิบเก้า ผลจิตตุบาท สามสิบเจ็ด อุตุชักกลาบสองที่ที่เป็นอนินทริยภัทรูปบัญญัติ แล้วก็จะมีวงเล็บนะคะ วงเล็บ A กับ B นะคะ ทั้งตั้งแต่ทุกขสัจจะ สมุทัยสัจจะ มาถึงนิโรธสัจจะ ตัวสีม่วงๆทั้งหมดนี้ก็ยังเหมือนเดิม ยังต้องเก็บเอาไว้เหมือนเดิม แต่ตัวเว้นเปลี่ยนไปค่ะ มาดูกันค่ะ ถ้าณนิโรโทนะคะ องค์ธรรมเยอะมาก เราต้องการวิภังคบาลีด้วยการเว้นค่ะ เว้นฝั่งซ้ายต้องมีสำนวนนะคะว่า นิโรธันจะ นิโรธสัจจันจะ ตเปตวาอวเสโส ตรงนี้อวเสโสเขาเป็นสระโอนะคะ นิโรโทเป็นสระโอ เขาก็ต้องเป็นอวเสโสเหมือนกัน C จะใช้คำว่าอวเสโสเฉยๆ ไม่เหมือนกับ A ที่ใช้ว่าอวเสโสนิโรโท เพราะว่าเขาเป็นนิโรธที่เหลือ แต่ตรงนี้ไม่ใช่นิโรธที่เหลือ ใช้อวเสโสเฉยๆนะคะ เราก็จะเห็นว่าองค์ธรรมของณนิโรโทค่ะ มีอะไรบ้างคะ มีสัจจะทั้งสาม สัจจะวิมุตติคือมรรคจิตตุปบาทที่เหลือ ยี่สิบเก้า พระจิตตุปบาท สามสิบเจ็ด อุตุชกลาปสองที่เป็นอนินทริยปัจจรูปบัญญัติ แล้วอย่าลืมนะคะ ในองค์ธรรมของณนิโรโท ต้องมีวงเล็บว่า เว้นนิโรธสามัญและเว้นนิโรธสามัญกับนิโรธสัจจะ เราใช้กับนะคะ เราไม่ใช้และกับนิโรธสัจจะก็คือเว้น A กับเว้น B ทีนี้มาดูกันค่ะว่าธรรมที่ไม่ใช่นิโรธนะคะ ธรรมที่ไม่ชื่อว่านิโรธ ถ้าไม่ชื่อว่านิโรธ เราหาดูแล้วได้ตรงนี้ ทางขวามือคือ C นะคะ ไม่ชื่อว่านิโรธ เขาไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะใช่ไหม เขาอยู่คนละฝั่งกันเลยนะคะ เราก็ตอบว่าใช่ ธรรมที่ไม่ชื่อว่านิโรธ ไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะใช่ไหม ใช่ ตอบว่า อามันตา เป็นผิดผิดทั้งคู่ ก็คือองค์ธรรมของสี่ทั้งหมดนะคะ องค์ธรรมของสี่ทั้งหมด ที่เราว่ากันไปแล้วตะกี้นะคะ มาถึงปฏิโลมปุจฉานะคะ ณนิโรธสัจจัง ณนิโรโทติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะ ธรรมที่ไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะก็คือ A กับ C นะคะ ธรรมที่ไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะ A กับ C A กับ C นี้ไม่ชื่อว่านิโรธใช่ไหม A ชื่อว่านิโรธ C ไม่ชื่อว่านิโรธ แล้วก็จะได้ผิดถูกกับผิดผิด ผิดถูกนะคะ ก็คือ A มีวิภังคบาลีที่เราแต่งรอไว้แล้วค่ะว่า นิโรธสัจจังทเปตวาอวเสโส นิโรโท แล้วก็ลอกสันนิษฐานลงมาเลยค่ะ ณ นิโรธสัจจัง ปฏิเสธสังสยะด้วยการเอานะออกค่ะ นิโรโท ส่วนองค์ธรรมสองบทนะคะ ก็คือ C ซึ่งเราแต่งบาลีรอไว้แล้วนะคะว่า นิโรธัญจะ นิโรธสัจจันจะทเปตวาอะวะเสโส เราจะเห็นนะคะว่าการแต่งบาลีขององค์ธรรมสองบทนะคะ วิภังคบาลีขององค์ธรรมสองบทจะเป็นย้อนสองย้อนสอนก็คือ นิโรธัญจะ นิโรธสัจจันจะทเปตวาอะวะเสโส แล้วก็อย่าลืมค่ะว่าการตอบต้องย้อนสอนตลอดนะคะ ย้อนสอนก็คือ นะ นิโรโท ต้องเป็นนะเจวะนิโรโท เพราะว่า รับรองนะคะ ว่า ไม่ใช่ทั้ง สังสยะไม่ใช่ทั้งสันนิษฐาน ก็เป็นนะเจวะ นิ โรโท นะจะ นิโรธ สัจจัง จะยากตรงนี้ละค่ะ วิธีการวิสัชนาของปัจจนิกต้องตอบย้อนสอนตลอดเวลานะคะ ต้องเฉพาะองค์ธรรมสองบทเท่านั้นนะคะ แปลนะคะ A ก็คือ ยกเว้นนิโรธสัจจะเสียแล้ว นิโรธที่เหลือนอกนั้น ไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะ แต่ชื่อว่านิโรธ C ก็คือ ยกเว้นนิโรธและนิโรธสัจจะเสียแล้ว ธรรมที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่านิโรธและไม่ชื่อว่านิโรธสัจจะ ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ก็คือ A นิโรธสามัญที่เต่าวิ่งสเปะสปะขณะนิโรธนะคะ และ C ก็คือ ขวามือนะคะ สัจจะทั้งสามสัจจะวิมุตติคือวัตถุชักขระบัญญัติแล้วก็เว้น A และ B องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น นักศึกษาจะเห็นว่า เมื่อเรามีความคุ้นเคยกับการวิสัชนาแล้วไม่หลุดแล้ว เรามีความคุ้นเคยกับการแต่งบาลี A กับ C แล้ว ตอนนี้เราไม่คุ้นเคยกับการท่ององค์ธรรม ต้องมีตัวกำกับไว้นะคะ เต่าวิ่งสเปะสปะขณะนิโรธ ก็จำเป็นเต่าห้าตัวก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่หลุดสำหรับนิโรธสามัญซึ่งยากหน่อยค่ะ ก็ เหลืออีกสัจจะเดียวไว้คราวหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้นักศึกษาค่ะ